สัมปยุตตา ยถาโย กัง เต ปัญญา สะสะภาวะโต จิต ตะเจ ตะสิกา ธัมมะ เต สัน ดา นิยถา ระหัง เว ทนาเหตุโต กิจ จะ วารารัมบนวัตถุโต จิตตุปปาดวะเส เน วะ สัง นาม นิยเต สุขัง ดุข ขมุเปก ขา ติ ติวิทานตัต ถเวทนา โสมนัส สัง โด มนัส สัง อิติเป เด นะปัญจทาน สุขเม กัต ถะดุข ขัน จะ โดมนัส สังดวเย ทิตังดว สัต ทิ สุโสม นัส สัง ปัญจปัญญาสเกตรัน ชวัตถุนิ สิตา กา เม สัต ตรูเป จตุป บิทาน ติวัตถุนิ สิตารุป เป ทาตเว กานิ สิตา มตา เต จัต ตาริ สนิ สายะ เว จัต ตาริสชายะเร อนิ สายะจะนิ สายะ ปา การุป ปา อนิ สิตา